ทำไม แกร็บ กับวิน ไม่ค่อยถูกกัน สวัสดีครับผมแม็กบางละมุงครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวระหว่าง แกร็บ กับวินที่ผมได้เจอมานะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ ขับ แกร็บ วินนะครับ แล้วก็ได้เจอ ปัญหา กับพี่วิน บางคนบางกลุ่มนะครับ ซึ่งแต่ผมก็ไม่ได้มี การทะเลาะวิวาทอะไรกันแค่มีการพูดคุยกันนะครับ แต่เหตุผลที่มันมีปัญหาเลยส่วนมากนะครับ ต่างคนต่างหัวร้อนนะครับ ก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันครับ แต่แต่ถ้าบางคนบางกลุ่มเนี่ย ใช้เหตุผลในการคุยกัน มันก็ไม่มีปัญหานะครับ ซึ่งพี่พี่พี่วินหรือว่าพี่แกร็บ นะครับ ก็ พูดง่ายว่าร้อยพ่อพันแม่นะครับ ก็เราก็ไม่รู้ว่าใครนิสัยใจคอเป็นยังไงนะครับ เราต้อง พูดคุยกันด้วยเหตุผลนะครับ ซึ่งที่ผมเจอเนี่ยนะครับ ส่วนมากเลยนะครับ ก็ ผมจะคุยดีกับเขาก่อนนะครับ ว่าอ๋อพอดีลูกค้าเรียกมาครับพี่รับไม่ได้ใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็แจ้งลูกค้าให้ยกเลิกให้เพราะว่าไม่สามารถ รับได้นะครับ เพราะว่าถ้ารับมาแล้วเดี๋ยว พี่วินเขาจะว่าเอานะครับ นี่คือแท็กติกของผมนะครับ แต่บางคนบางกลุ่มลูกค้าขึ้นมาแล้วเดินมาดักหน้าเราก็มีนะครับ ก็พูดจากับเราไม่ดีนะครับ ซึ่ง อ่า ไม่โอเค แต่คือผมก็ไม่ได้มีทะเลาะวิวาท ผมก็ถามลูกค้าว่าลูกค้าจะไปไหมครับ อะไรประมาณนี้ นะครับ แต่บางคนนะลูกค้าเขาก็กลัว เขาก็ลง พอลงเสร็จปุ๊บก็ขึ้นวินไปนะครับ แต่ผู้โดยสารบางคนเนี่ยไม่ยอมลงก็มีนะครับ ก็ต้องคุยไก่เกลี่ยกันว่าอ่ะเดี๋ยวทีหลังผมไม่รับแล้วผมขอคนนี้ก่อนละกันนะครับ พี่พอดีผมไม่รู้นะครับ ถ้ามีแบบถ้าเราไปขึ้นเสียงใส่เขาด้วยนะครับ ก็ก็ทำให้ต่างฝ่ายต่างมีอารมณ์นะครับ ก็ ทำให้เราไม่สามารถ รับงานได้หรือว่าถ้าเขาจำหน้าเราได้เนี่ย นะครับ มันก็จะมีปัญหา ในภายภาคหน้าในการรับส่งผู้โดยสารหรือว่าเขาอาจจะไม่ชอบเรานะครับ ก็เกิดอันตรายต่อตนเองด้วยนะครับ ซึ่ง วิธีแก้ปัญหาเนี่ยง่ายๆนะครับ ก็คุยกันดีๆนะครับ คุยกับเขาดีๆ เราคุยกับเขาดีบางที เราไม่รู้หรอกว่าใครผิดใครถูกนะครับ นะเราก็คุยดีไปก่อนนะครับ ถ้าเขา คุยไม่ดี มานะครับ ก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ยิ่งถ้าคนไหนยังไม่มี รถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์ป้ายเหลืองหรือว่าใบขับขี่สาธารณะด้วยเนี่ยนะครับ ยิ่ง ผิดกฎหมายเข้าไปใหญ่นะครับ ก็ อยากจะให้ทุกๆคนนะครับในการขับวินนะครับ หรือว่าแกร็บวินเนี่ยใจใจเย็นๆนะครับ ซึ่งข่าวพวกนี้นะครับ เราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ เราไม่ สมควรที่จะทะเลาะกันเพราะเรื่องเล็กน้อยนะครับ ต่างคนต่างทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว นะครับ ก็สำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครเข้ามาชมคลิปผมแล้วนะครับ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรแท็กติกเกี่ยวกับอะไรในการขับ แอปพลิเคชันไหนนะครับ ช่วยคอมเมนต์ ด้านล่างให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ